อันนี้ก็จะเป็นแท่นเครื่องของ ALPHARD 20 นะครับ คือขาดเละเลยครับ กระจุยกระจายทีเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยดูแลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ได้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราจะทำการ mark นะครับ นี่ก็จะเป็นดุมล้อของ ALPHARD 20 ครับนี่เราได้ทำการเปลี่ยนใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนคู่เดียว บางทีใช้นานๆไปข้างอีกข้างหนึ่งก็จะดังไปด้วยนะครับ ด้วยมาตรฐานของที่นี่เลยเราก็ทำเสร็จเราก็จะไล่ปอนด้วยครับ นี่ก็จะเป็นดุมล้อของ ALPHARD 20 ครับนี่เราได้ทำการเปลี่ยนใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมีรอยมือนิดนึงนะเพราะว่าเราได้ทำการจับนะครับ นี่นะครับดุมล้อใหม่หน้าหลังเลยครับ เราเปลี่ยนหน้าหลังนะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนคู่เดียว บางทีใช้นานๆไปข้างอีกข้างหนึ่งก็จะดังไปด้วยนะครับ มันก็จะดังตามกันด้วยนี่เราก็ไล่ปอนนะครับด้วยมาตรฐาน ของที่นี่เลยเราก็ทำเสร็จเราก็จะไล่ปอนด้วยครับ ตั้งปอนด้วยมาตรฐานเลยนะครับ มันจะดูไม่ค่อยชัดอะเพราะว่า มันมีรอยนิ้วมือ ผมยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย ว่าเราประกอบเราจะได้ อันนี้ก็จะเป็นดุมล้อหน้านะครับ เนี่ยทุกคนดูนะ อันนี้จะเป็นดุมล้อหน้า ดุมล้อหน้าจะไม่มีเซ็นเซอร์ที่ติดกับดุมนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นดุมล้อหน้านะครับนี่จะเป็นดุมล้อหน้าดู นี่คือว่า ใช้งานมาหนักมากนะครับจระบีอะไรเริ่มปิ้นออกมาหมดแล้วนี่ ฮะ อะไรวะ นี่ก็จะเป็นดุมล้อหน้านะครับ อันนี้จะเป็นดุมล้อหลังนี่เองนะครับผมเนี่ยจะเป็นดุมล้อหลัง นี่ก็จะเป็นดุมล้อหลังนะ ดุมล้อหลังจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ด้วยเสียบปลั๊กจากด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นดุมล้อหลังนี่เอง นี่ ดุมล้อหลังนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ก็อีกอันนึงอยู่ฝั่งนู้นอีกอันนึง อันนี้ผมเอามาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะมี4อันหลัง2หน้า2นะครับ ก็จะมีล้อ4ล้อนี่เองครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผม เราก็จะประกอบกลับคืนนะ เพราะเราได้ทำการขันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งปอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบเข้าที่เดิมนะครับ นี่ดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าที่เดิมเลยครับ กับ ALPHARD 20 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ด้านหน้าเราก็ได้ใส่เสร็จแล้วเห็นปะข้างในมันดูใหม่มากเลย ชุดเบรกคือพวกชุดเบรกเขายังไม่ได้ทำนะครับเขาเปลี่ยนแค่ดุมล้อแล้วก็ช่วงล่างแค่นั้นเองนะครับนี่ ช่วงล่าง ดุมล้อใหม่ ดุมล้อหน้าหลังทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่ดูเงาปั๊บเงาปื๊ดเลยเนี่ยสวยงาม จะเป็นดุมล้ออีกอันนึงนะครับ นี่จะเป็นดุมล้อหน้านี่เองนะครับผมนี่ดุมล้อเห็นปะ เพราะมีอาการฝืดบางทีมันหอนนะครับ ที่ไม่กล้าดังบางทีมันจะหอนนะครับก็จะเกิดอาการเสียงดังขึ้นนี่ก็จะเป็นดุมล้อหลังอีกอันนึงนะครับนี่ดู ก็อย่างที่ผมบอกถ้ามันหอนดังมากก็มี มันมีหลายอย่างนะครับแต่ตัวนี้เป็นที่ดุมล้อมันมีดุมล้อก็มีส่วน ล้อก็มีส่วนนะครับล้อยางอะไรมีส่วนหมดเลยก็ เกี่ยวช่วงล่างอะไรก็มีส่วนนะครับแต่คันนี้เขาทำระบบช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับนี่ ดุมล้อใหม่โอเคก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบายลาไปก่อนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแท่นเครื่องของ ALPHARD 20 นะครับคือขาดเละเลยครับกระจุยกระจายทีเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยดูแลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วขาดเสร็จปุ๊บเวลาติดเครื่องครับเครื่องก็จะสั่นแรงนะครับบางคนก็คิดว่ารอบเป็นอะไรนะครับ บางทีแท่นเครื่องก็มีสิทธิ์เกี่ยวเหมือนกันเกี่ยวเยอะนะครับเครื่องเราก็จะเดินสะดุดนะครับ เพราะว่าเครื่องมันสั่นนี่เองครับ ของ ALPHARD 20 นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยน4อันเลยนะครับคือว่าซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังเลยนะ ของ ALPHARD 20 ครับ อันนี้เราก็ได้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราจะทำการ mark นะครับนี่ครับ เราได้ทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ฝั่งที่ขาดเยอะมากนี่ฝั่งตัวหิ้วเกียร์นะครับ นี่เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะตั้งคอนะครับเรา mark อย่างดิบดีเลยนะครับ เราก็จะมีหน้าอันนี้ด้านหน้าเราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วแล้วก็จะมีด้านหลัง มองไม่เห็นต้องมองด้านล่างนะครับด้านหลังก็เราก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว ของ ALPHARD 20นี่เองนะครับผม